ขายมาประมาณ 19 ปีแล้วค่ะ แล้วก็เทศบาลมีการผ่อนปรนสถานที่ตรงนี้ให้เราขายในเวลาช่วงเวลาตอนเย็นนะคะ ก็พ่อหนูเป็นตำรวจอะค่ะ แล้วก็มาหนูรับช่วงต่อมาจากพ่อ เข้าใจค่ะว่าวิจารณ์แต่ว่า คือในมุมของแง่ของคนที่นี่อะคือวิถีชีวิตอะ ก็แบบนี้ค่ะ
เราขายที่นี่มากี่ปีแล้วครับ แล้วก็มีการได้รับอนุญาตยังไง
ขายมาประมาณ 19 ปีแล้วค่ะ แล้วก็เทศบาลมีการผ่อนปรนสถานที่ตรงนี้ให้เราขายในเวลาช่วงเวลาตอนเย็นนะคะ ก็คือขายตั้งแต่ 5 โมงเย็นจนถึง 3 ทุ่ม ก็คือมีการเก็บทำความสะอาดอะไรเรียบร้อยทุกวัน
ที่โซเชียลมีการไปพูดคอมเมนต์กันว่าเป็นร้านของตำรวจอันนี้จริงไหมครับ
ก็พ่อหนูเป็นตำรวจอะค่ะ แล้วก็มาหนูรับช่วงต่อมาจากพ่อ คือเราก็ได้มีการขออนุญาตนะคะ เรียบร้อย คือเทศกิจมาตรวจมาดูแล แล้วก็เหมือนกับเขาชี้แจงอะไรว่าให้เก็บอะไรให้เรียบร้อยอ่ะ ก็ทำตามที่ว่าเจ้าหน้าที่ร้องขอมาตลอด แล้วก็สถานที่ตรงเนี้ยมันเป็นสถานที่ผ่อนปรนหมายถึงว่าเขาให้เก็บกวาดให้สะอาด แล้วก็ ขายในเวลาที่ว่าเขากำหนด ก็คือหนูอ่ะขายอ่ะวันละประมาณ 3-4 ชั่วโมง ก็คือขายประมาณ5 โมงเย็นถึงประมาณ 3 ทุ่ม ก็คือเก็บเรียบร้อยทำความสะอาดหมดแบบว่าดู
จากคอมเมนต์จากการแสดงความคิดเห็นเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างท้อไหม
ก็ท้อนะคะ เพราะว่าคือมันไม่ใช่คนในพื้นที่ที่ว่าเขารู้เรื่องจริงอ่ะ
อืม
ก็คือแบบว่าคนที่เขาเม้นอ่ะ เข้าใจค่ะว่าวิจารณ์แต่ว่า คือในมุมของแง่ของคนที่นี่อ่ะ คือวิถีชีวิตอ่ะ ก็แบบนี้ค่ะ แบบว่า ขายของกันอย่างเงี้ย แต่ว่า <coughs> ในการขายของของเราเนี่ย
อืม
เราก็มีนโยบายของเทศบาลอะไรอย่างเงี้ยเขาแจ้งยังไงทำยังไง แล้วก็ทำตามตลอด
อืม
ค่ะ
อ๋อไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมาย
ค่ะ เพราะว่าเหมือนกับที่แจ้งไปอะค่ะ ว่าตรงนี้เขามีการผ่อนปรนให้
เป็นพื้นที่ผ่อนปรน
ใช่ค่ะ
ไอ้ทำหมายกินได้
ใช่ค่ะ ความเห็นใจหน่อยนะว่าหนูก็เลี้ยงหลายชีวิต แล้วก็
ลูกยังเล็กสองคนเนี้ย
ใช่ค่ะ ลูกก็สองคนแล้วไหนจะน้องปริญญาตรีสองคนก็ใกล้กำลังจะจบแล้ว แล้วก็ ขอความเห็นใจหน่อยว่า ก็ เอ็นดูหนูหน่อย
อืม
<laughs> มาดูได้เลยแบบว่า ได้เห็นวิถีชีวิตของคนกันตังด้วยว่ามันเป็นยังไงมายังไง แล้วก็ได้รู้ว่า คือยังไงอะ ว่าเราค้าขายกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ได้ตั้งถาวรเราไม่ได้ตั้งอะไรที่แบบว่า ที่ว่ามันดูแล้วผิดวิสัยทัศน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ